Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังนะคะสำหรับรายการตามติดชีวิตญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ กับอ้อมค่ะ คนที่จะมาพูดบอกกล่าวเล่าฟังเกร็ดความรู้ดีๆ ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ นิสัยของหนุ่มญี่ปุ่น ผู้ชายญี่ปุ่น สามีญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงสังคมภายในญี่ปุ่นแบบกว้างๆก็ได้ อันไหนที่ลงลึกได้ อ้อมก็จะมาลงลึกให้นะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในส่วนของชีวิตอ้อมเองก็จะบวกเข้าไปด้วยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็ อ้อมก็ถ้ามีเรื่องไหนที่สามารถนำมาพูดคุยได้ อ้อมก็จะหยิบยกคอมเมนต์ของท่านมานะคะ ส่วนคราวที่แล้วค่ะ คราวที่แล้วนะคะ อ้อมจะ ลงหัวข้อคลิปนะคะ จะเป็นในส่วนของเรียกว่า เหตุผลใช่ไหมคะ ที่ทำให้หนุ่มญี่ปุ่นเกิดอาการนอกใจของผู้หญิงอย่างเราใช่ไหมคะ จนถึงออกไปทางเรียกว่าอะไรอะ เข้าสู่แนวทางการเป็นชู้นะคะ ส่วนข้อนี้ค่ะ ข้อนี้หัวข้อนี้อ้อมจะมาลงเป็นเกี่ยวกับ จะมีวิธีป้องกันยังไงนะคะ ไม่ให้หนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยนอกใจเรานะคะ อันนี้คือ อาสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ อ้อมเชื่อว่าสิ่งที่อ้อมพูดทุกข้อนะคะ เอาไปใช้ได้จริงนะคะ ก็มันเป็น อ้อมยกมาประมาณสี่ข้อค่ะ สี่ข้อง่ายๆนะคะ คุยกันง่ายๆ คุยกันได้ อ้อมเชื่อว่าน่าจะทำให้ส่งผลดีได้แน่นอนนะคะ ข้อแรกค่ะ คือคุณคบกันแล้วพูดให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ คือแบบชื่นชมกันนะคะ มันจะเป็นการเพิ่ม เพิ่มอาจจะไม่ได้เพิ่มความรักให้มันเยอะขึ้น แต่พยายามอย่าให้มันลดลงนะคะ ชื่นชมไปค่ะ คืออย่าด่า อย่าว่า อย่าพูดในทางลบให้เขารู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราอยู่ด้วยด้วยกะ อยู่ได้ด้วยการคิดบวกนะคะ ชื่นชมกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราคิดบวก positive thinking นะคะ ทุกอย่างมันก็จะเดินไปในทางบวกนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ทำตัวเองให้มีคุณค่า คือทำตัวเราเองให้มีคุณค่า เสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นให้เหมาะสมกับยุคสมัยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทำให้ตัวเองดู fresh ดูสดชื่นตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหนุ่มญี่ปุ่นมองเรามา ถ้าเราแบบอึมครึมใช่ไหม ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองนะคะ ไม่ค่อยดูแลตัวเอง ยิ่งผู้หญิงอย่างเราเนี่ย บางทีอะอายุอะน้อยกว่าแต่หน้าเราไปก่อนผู้ชายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ อ่า ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ ดูแลผิวหน้าผิวพรรณร่างกายให้ดีนะคะ ให้ผ่องใสให้สวยงามอยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นศัลยกรรมนะ เพราะว่าผู้ชายหนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงศัลยกรรมซะทีเดียวนะคะ เขาชอบความเป็นธรรมชาติ natural มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ มันก็มีวิธีดูแลผู้หญิงเยอะแยะมากมายนะคะ คุณก็สามารถเข้าไปดูวิธีดูแลผู้หญิงได้ตาม Google ก็คือมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็มีวิธีดูแลตัวเองในแบบของตัวเราเองนะคะ ส่วนข้อถัดมาค่ะ คุยและปรึกษากัน อันนี้ปรึกษากันเรื่องอะไร ปรึกษากันในกรณีที่ถ้า เราเริ่มรู้สึกว่าคู่ของเราอะค่ะ เริ่มมีแนวโน้มออกนอกลู่นอกทาง อันนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่คู่รักของเราสารภาพกับเราว่าเออเนี่ยเขา ไปทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ จะมีวิธีช่วยเหลือยังไง จะมีวิธีแก้ไขยังไง โอเคแหละ ถ้าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากผู้ชาย ผู้ชายไปทำเรื่องไม่ดีนอกบ้านกลับเข้ามา มาปรึกษาผู้หญิงอย่างเรา มันแน่นอนผู้หญิงเรามันก็ต้องมีอาการโมโห มีอาการ มีอาการโกรธอยู่ละ แต่พยายามมีสตินะคะ สติจะควบคุมตัวเราได้ แล้วก็มันดีแค่ไหนที่เขามาบอกความจริง แล้วก็มาพูดคุยกัน ปรึกษาหาแนวทางร่วมกัน อันนี้มันบ่งบอกถึงเขามีความมั่นใจในตัวเรา และเขายังรักตัวเรา ยังแคร์ในความเป็นจิตใจของเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลอง ลองคุย ลองปรึกษากันว่าจะแก้ไขกันยังไง ไม่ให้เกิดการ เกิดเหตุการณ์ชู้แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ เกิดเหตุการณ์เรียกว่าอะไรอะ ปัญหานอกบ้านตามเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ส่วนข้อถัดมาค่ะ ข้อถัดมาก็คืออาจจะเป็นข้อสุดท้ายเนาะ อันนี้คือ ขอคำปรึกษาจากคนที่ไว้ใจได้ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะ แต่เพื่อนสนิทอันนี้ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะ บางคนก็เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อก็มีเคยได้ยินใช่ไหมในคนไทยของเราอะไรเงี้ยค่ะมีนะคะ แต่ว่าสังคมญี่ปุ่นเขาอาจจะอ่า อาจจะมีบ้างแต่อาจจะมีน้อยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีที่สุดนะคะ คือปรึกษานักจิตวิทยาก็ได้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีนักจิตแพทย์จิตวิทยาพูดคุยให้คำปรึกษาทางด้านสภาพจิตใจก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากสี่หัวข้อเนี่ยเป็นวิธีป้องกันแบบคร่าวๆที่ไม่ให้เขานอกใจเรานะคะ จริงๆอ่ะมันอาจจะมีมากกว่านี้ แต่อ้อมอ่ะจะหยิบยกอย่าง ของครอบครอบครัวหรือสามีอ้อมเองอะค่ะ อาจจะไม่ได้มีเรื่องดีหน่อยอะพูดตรงๆคือไม่ได้มีเรื่องผู้หญิง ไม่ได้มีเรื่องผู้ชาย เขาไม่ได้เป็น เรียกว่าอะไรอะ Gen Y ก็ไม่ได้เป็นนะ อ่า ก็คือแต่เขาไม่ไม่มีเรื่องนิสัยการเจ้าชู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็อาจจะมีอ่าเล่าให้ฟังบ้างว่านิสัยผู้ชายญี่ปุ่นอาจจะเป็นในกรณีแบบนี้นะ เช่นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่จะดีที่สุดคือเราต้องพูดคุยกัน เพราะว่านิสัยผู้ชายญี่ปุ่นอะ ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนนิสัยดีก็มีเยอะ นิสัยน่ารักก็มีเยอะนะคะ อย่างบางคนนิสัยไม่น่ารัก นิสัยไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจตั้งแต่แรกก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราศึกษาหนุ่มญี่ปุ่นพยายามสังเกตเขาเยอะๆ พูดคุยกันให้เยอะๆ ทำความเข้าใจกับเขาให้เยอะๆ สังเกตเขาให้เยอะๆ ข้อนี้อ้อมคอมเมนต์ สังเกตเขาเยอะๆนะคะ ถ้าคุณสังเกตเขาเยอะ คุณจะรู้ เรียกว่าความเป็นตัวตนของเขาได้มากกว่าตัวเขาเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อมฝากไว้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ สี่หัวข้อย่อยที่อ้อมเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมทิ้งท้ายไว้แค่ประมาณนี้ละก่อนเนาะ ก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อ้อมขอให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ เอ่อ จะมีคนที่คอมเมนต์นะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่ม เอฟ ซี แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณคุณฮิมาริด้วยนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอ้อมตลอดเลยนะคะ อ้อมฟังทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงมีเกร็ดข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็แล้วแต่ค่ะ สามารถที่จะคอมเมนต์รายละเอียดเล่าเหตุการณ์เล่าอะไรให้ฟังได้เลย อ้อมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปอ้อม ก็จะต้องเข้ามาอ่านเพิ่มเติมในส่วนคอมเมนต์ บางคนก็มีคอมเมนต์ดีๆนะคะ สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปฟังได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับอ้อมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ เจออ้อมคลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ